มองตาผมแล้วอ่ะกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนี่เอาไปหนึ่งดอกอ่ะสวัสดีครับผมทุกคนครับก็วันนี้อยู่กับผมนะครับผมต้นกล้าเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเลื่อนขั้นใหม่นั่นเองนะผมเพราะว่าเป็นเดือนใหม่นะผมเราจะมาก็เรียกว่าเปย์เนี่ยเปย์เงินเลยเราซื้อเลื่อนขั้นทั้งหมดเลยนะผมแล้วมารีวิวทุกคนดูเฮ้ยเลื่อนขั้นรอบนี้เนี่ยน้องๆควรที่จะแบบว่าแบบเล่นไหมหรือแบบควรจะแบบก็เรียกว่าแบบเปิดสิทธิ์เลื่อนขั้นไหมนะครับผมนะก็สามารถแบบดูได้จากช่องต้นกล้าเลยนะครับผมใครที่ว่าหลงเข้ามาก็ลืมฝากติดตามกด Subscribe และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับผมหนูทดลองอีกแล้วฮะแต่วันนี้เรามาดูก่อนมีของอะไรอัปเดตบ้างนะผมไม่อยากให้น้องๆได้พลาดกันนะครับอันดับแรกนี่เลยซุ้มแต่งกายสบายกระเป๋า2นั่นเองนะผมน้องๆสามารถนำโทเค็นดาวที่ว่าเราได้มาผมมาแลกนะผมซึ่งวันนี้ผมจะเป็นวันสุดท้ายแล้วการแลกผมน้องๆอย่าลืมอย่าพลาดกันใครชอบชุดแฟชั่นชุดไหนก็อย่าลืมนะครับเข้ามาแลกได้เลยนะแล้วก็นี่เลยเตรียมล็อกพร้อมรับไอเทมนะครับผมเนี่ย login ล่วงหน้านะผมนะน้องๆสามารถรับฟรีไปเลยตั๋วสุ่มนะครับผมนะก็คือเป็นกิจกรรมครบรอบฉลอง4ปีของ Free Fire ของเรานั่นเองนะครับผมวันที่31ถึงวันที่4นะครับผมอย่าลืมเข้ามา login กันอ่ะทีนี้เรามาดูดีกว่าว่าเลื่อนขั้นเราจะเป็นไงบ้างรอบนี้ฟึดเปิดขึ้นมาเลยนะครับผมอันนี้คือพี่ก้าก็เข้ามาแอบดูแล้วนิดนึงอ่ะลองดูก่อนครับภาพตัวอย่างหรือเรียกว่าไอ teaser มัน โอ้โห โอ้โห ไอพวกทหารเลวเอ็งมาปื้อฟันเขาโอ้โห โอ้โหโอ้โหอุ้ยนั่นไงหุ่นมาแล้ว ชักปืนออกมาโอ้โหยิงเข้าเกาะด้วยหนี โหดเกิน โหดจัดโอ้โหโคตรโหดแต่ในเกมนี่โดนเขาไล่ยิงโคตรหนีอย่างแมวเลยอ่ะทีนี้พี่ก้าก็มีเลื่อนขั้นอยู่แล้ว85นะผมเพราะว่าใครที่ว่า pre-order ไว้เปิดแล้วปุ๊บจะได้ขั้นที่50เลยนะครับอันนี้ไปแอบเก็บมานิดนึงเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับผมนี่ชุดที่ว่าแพงที่สุดนะครับผมขั้นไม่พอเราซื้อครับผมนะจบปัญหานี้ได้ด้วยเงินครับนี่ครับผม140ขั้นเราซื้อมา 4,200 เพชรนะจ๊ะทีนี้เรามาดูกันหน่อยว่าแต่ละขั้นจะมีอะไรบ้างนี่ผมขั้นที่0ผมจะเป็นรถนะครับผม skin นะครับผมแล้วก็ขั้นที่10จะเป็นรูปโปรไฟล์ขั้นที่15จะเป็นเสื้อนะครับผมแขนยาวของตัวละครผู้หญิงแล้วก็รูปผมขั้นที่30นะครับทีนี้ขั้นที่50นะผมก็จะเป็นในส่วนของชุดเซ็ตผู้หญิงนั่นเองนะครับผมเซ็ตฟิลลี่สแกอะไร scarecrow นะครับผมโอ้โหลิ้นอ่านโคตรยากเลยแล้วก็อันนี้ด้วยนะครับผมนี่เสื้อผู้ชายนะครับผม แล้วก็จะมี skin ปืนอันนี้ด้วยนะครับผมไอเขาเรียกว่าไอปืนฮิวอ่ะปืนยิงยานะครับผมนะนี่ขั้นที่80นะครับแล้วก็ขั้นที่100นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋านะครับผมเลเวล1ครับเลเวล2ครับเลเวล3นะผมจะเป็นตะเกียงปีศาจนะครับผมเรียกอย่างนี้ดีกว่านะแล้วก็ต่อมาจะมีในส่วนของนี่ผม skin มีดนั่นเองนะผมขั้นที่125นะครับแล้วก็จะมีท่าเต้นด้วยผมอ้าว เอ้ยมีท่าเต้นอย่างนี้ต้องเอาแล้ว อุ้ยท่าเต้นผีด้วยผมทุกคนครับโคตรสุดอันนี้โคตรจ้าบเลยท่าเต้นเนี่ยขั้นที่140ครับแล้วก็มีไม้กวาดนะครับผมเป็น airboard นั่นเองนะครับผมนี่แม่มดนะครับผมซึ่งคล้ายๆสีม่วงที่ว่าเคยเข้ามาจำได้ไหม แล้วก็ขั้นที่180นะผมจะเป็นหินแปลงร่างขั้นที่200จะเป็นกล่องและกล่องดวงใจหรือว่ากล่องศพนั่นเองนะครับผมจะเป็นกงจักรหมุนจุ๊บ อยู่ตลอดนะครับผมเป็นการรีวิวที่โคตรส้นตีนเลยแล้วก็ขั้นที่225จะเป็นชุดผู้ชาย <laughs> ชุดผู้ชายนั่นเองนะครับขออภัยลิ้นพันไปหน่อย รับมาเลยทั้งหมดครับ มาแล้วของเราปึ๊บ บึ๊บสุดยอดไปเลยฟึ่มเซตผู้หญิงนะครับผมเฮ้ยสวยอยู่เซตผู้หญิงอ่ะเท่อยู่ข้างในจะเป็นเขาเรียกว่าคล้ายๆแบบว่าคือไฟที่ว่ามันเผาผลาญอยู่ในหน้าอกไง โอเคกดรับต่อเลยครับอ้าวกดเปิดไปแล้วเมื่อกี้ไอ้บ้าตกลง กดสวมใส่ไปครับ โอ้ยอันนี้คือกระเป๋านะครับผมที่ผมบอกไปนะครับ ต่อเลยครับต่อเลยครับ ต่อเลยครับ ต่อเลยครับนี่มาอีกแล้วครับน่าจะเป็นชุดผู้ชายหรือเปล่าไม้กวาดก่อนไม้กวาดไม้กวาดเท่ไหมเท่อยู่ครับมีเอฟเฟกต์ด้วยนะมันไม่ได้เป็นไม้กวาดแบบเรียกแบบ เฉยๆอ่ะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยมันไม่สวยไงถ้าไม่มีเอฟเฟกต์อ่ะ โบ๊ะบะบึ๊บเข้าให้นะครับผมกล่องดวงใจครับ ต่อเลย ต่ออุ้ย ปั๊บชุดผู้ชายนั่นเองนะครับผมทำไมผมลิ้นแบบพันๆยังไงไม่รู้พูดวันนี้เนี่ยเซ็ตเจ็ดเจ็ดเจ็ดอยู่ได้ครับผมทุกคนขออภัยด้วยนะครับผมเพื่อนๆครับได้มาแล้วฮะโอเคเรามาดูเซ็ตผู้ชายกันดีกว่าเราเปิดใช้งานก่อนเลยครับนี่ทั้งหมด5ชิ้นนะผมเสื้อกางเกงรองเท้าไอ้หน้ากากของมันนะผมแล้วก็ในส่วนของเขาเรียกว่าไอ้หมวกนะครับเฮ้ยแต่หน้ากากก็เท่อยู่นะมีหน้ากากให้ด้วยเนี่ย หน้ากากมันดูปีศาจดีอ่ะเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี่ยผมจะลองแบบว่ารีมิกหน้ากากเข้าพวกชุดกล้ามทองกล้ามทองให้ดูแล้วกันนะครับผมในส่วนเสื้อมันสามารถซ่อนเกาะได้นะผมแต่ว่าซ่อนกระเป๋าไม่ได้นะครับผมเป็นครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องหากระเป๋าเท่ๆใส่เนาะโอเคเรากดกระเป๋ามาเลยครับผมกดแสดงหน้าล็อบบี้ไปด้วยผมเพื่อความเท่ครับผมเพื่อนๆครับอันนี้คือ skin รถกระบะผมจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับผมที่ว่าเราได้มากดสวมใส่เอาไว้เล่นในเกมด้วยครับนี่ airboard ที่ผมบอกมันจะคล้ายๆพวกอันนี้เห็นไหมนี่ที่ผมเคยมีอยู่ผมไม้กวาดแม่มดนะครับแล้วก็อันนี้คืออันที่ว่าเราได้มาใหม่อันนี้เป็นไม้กวาดแม่มดเหมือนกันนะแต่ไม่มีเอฟเฟกต์แต่อันนี้เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาผมเป็นลายไฟนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเท่อยู่เหมือนกันส่วนร่มชูชีพที่ว่ามาในเลื่อนขั้นนะผมก็จะเป็นแม่มดผู้หญิงนะครับผมที่อยู่ด้านบนนะ โอเคน่าจะครบกันหมดแล้วครับผมเพื่อนๆครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูใน rank กันเลยดีกว่านะครับผมทุกคนครับลุยเลยโอเคตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าล็อบบี้แล้วโอ้โหแต่หน้ากากโคตรเท่โคตรดุจริงถ้าใส่กับหมวกปกติที่เราชอบใช้นะผมจะเป็นยังไงนะอ่ะอันนี้คือท่าเต้นที่ว่าเราได้มานะครับผม ตายดีกว่า เล่นอะไรของตัวเนี่ย ไปดูกันในเกมดีกว่าผมทุกคนครับ ชวบเรากระโดดลงมาแล้วจ้ามาบนไม้กวาดของเราเลยโคตรจะเท่ครับผมโอ้โหมันเป็นเซตไฟเลยนะครับเนี่ยผมทุกคนเฮ้ยแต่มีใครมาบอกว่าอ้าวมีคนมานะระวังล่วงนะน้องพี่เตือนไว้ก่อนนะรอบนี้พี่เอาจริง ฟืบเป็นไงผมนะร่มชูชีพสวยไหมล่ะเท่จัดโอเคถึงพื้นแล้วครับผมด้านบนเหมือนจะมีคนลงมานั่นน่ะ โอ้ยเกือบตายเจ็บหนักผมต้องตามเอาครับ อยู่บ้านตำรวจแล้วผมก็โหนสลิงหนีครับ โหนสลิงหนีไปไหนจ้าโหนสลิงหนีไปไหนตายซะ โทษถามลงที่เดียวเพื่อนกล้าเขาไปทะเลต้นเกมครับแต่เมื่อกี้ข้างล่างกล้าแอบเห็นคนอีกคนนึงนะครับเหมือนจะลงมาด้วยนะจริงๆไอ้ท่าทางที่ว่าเราได้มาผมว่ามันแกล้งตายได้นะเว้ยผมทุกคนครับแบบแกล้งนอนอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเห็นแล้วอยู่ข้างล่างแวบๆครับอยู่ข้างล่างผมครับนี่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 ไม่รอดนะจ๊ะไอ้น้องอย่ามาลงแถวนี้พี่ก้าเขาเถื่อนบอกไว้ก่อนเราต้องหามีดครับเพราะว่าเรามีมีดมาด้วยผมเป็น skin ไฟของมันนะครับจัดไปรอบนี้เล่นวีเอสไปเลยครับผมนะเอาใจคนดูบ้างแบบเปลี่ยนปืนให้บ้างอะไรอย่างงี้ ไหนๆก็ไหนๆขอเต้นแอคก่อนหนึ่งที แกล้งตายเฮือแล้วก็มีคนเดินมาแล้วลุกขึ้นมายิง ปังแตกแค่นั้นนะเฮ้ยมาดูศพก่อนนี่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 ศพนะผมอุ๊ยเราเจอมีดด้วยผมนะนี่ครบเซตเลยแล้วก็จะมีปืนฮิวอีกปืนหนึ่งที่ว่าเรายังไม่มีนะครับเดี๋ยวเราต้องหานะนี่คือกล่องศพนะครับอ้าวทำไมกล่องศพไอ้ตรงหน้าล็อบบี้มันจะมีกงจักรหมุนฟูดแต่ตรงนี้ไม่เห็นหมุนอะไรเลยอะตั้งนิ่งๆเลยโอ้โห ไม่เหมือนที่คุยนี่ว่า เราหาปืนฮิวไม่เจอเลยอะว่าจะเอามาถือเท่ๆสักหน่อยนะครับผมเดี๋ยวกล้าขอฟาร์มดูเพิ่มอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเราไม่เจอปืนฮิวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปไล่ฆ่าคนดีกว่าเก็บจากศพเอานะครับผมน่าจะได้หลายคิวแหละรอบนี้เนี่ยเราเล่น VS เนี่ยมันค่อนข้างจะโกงแล้วก็เกรียนอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราโหนสลิงเข้าเมืองบราซิเลียไปเลยครับไปลูกพ่อ รถกระบะก็ไม่เจอครับมีแต่รถกบทั้งนั้นเลยเต็มบ้านเต็มเมืองเลยเนี่ย ไอ้มีดไฟตัวนี้ผมบอกก่อนว่ามันไม่สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับผมมันแสดงได้แค่ตอนที่ว่าเราแบบเก็บมีดมาแล้วก็จะขึ้นให้นะครับผมเสียดายนะมันไม่ใช่ของแบบเท่ๆของดีจงดีเจเฮ้ยมีคนโหนสลิงมาครับ ไอ้น้องไอ้น้องเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันแน่อันแน่อันแน่มีโคนงมีโคโน่และห้าวตลอดนะพวกเราเนี่ยไอ้หนุ่มเดี๋ยวโคโน่เองก็หมดแล้ว เอาดีเอาดีเอาดีปุ๊บเต้นเลยเออ ตายดีกว่า ฟืด อุ้ยเขาฉลาดผมนะเราจะกระโดดยิงเขาไม่ได้ครับไอ้นี่มันสแนปยิงครับ มันรู้มากมันรู้มาก หลับแป๊บ เรียบร้อยดีครับผมเฮ้ยตอนเรานอนมันยิงไม่โดนเราเลยอ่ะ โคตรเกรียนเลยอ่ะเมื่อกี้ตอนผมนอนอ่ะเขายิงมาไม่โดนผมเลยนะ อ้าวงงอย่างนี้งงเลยผมบอกเลยว่าท่าเต้นนี้เป็นท่าเต้นทุกคนควรจะมีนะครับแล้วประเด็นมันอยู่ในเลื่อนขั้นนะผมซึ่งมันจะไม่กลับมาขายให้น้องๆนะครับผมถ้าเกิดใครอยากได้ก็ต้องรีบครอบครองนะครับผมบอกแค่นี้แหละ เฮ้ยข้างหน้ามีไอ้วอลผมโอ้โหสีแดงวะท้าสีน้ำเงินครับผมต้นกล้าต้องเข้ามาแจมแล้วจังหวะนี้เนี่ย โบ๊ะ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 เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับผมทุกคนมีคนหนึ่งครับอยู่หลังไอ้วอลครับโบ๊ะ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 ตายไหมน่ะอุ้ยอุ้ยอ้อตายสุดท้ายคือตายผมทุกคนไม่รอดครับผมไอ้แดงไอ้น้ำเงินตายคู่ครับผมกรรมการมาฆ่าครับผมเฮ้ยมีคนมาฮะ เต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อยกล้าเต้นหน่อยฮึบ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  อุ้ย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  ตายผมเลยว่าตายผมเต้นร้อยเลยเพื่อเอารอด เฮ้ยไม่เอาเรื่องไว้นี่อุ้ยหายไปเลยในดิน จมหายไปในดินเลยครับผมเพื่อนๆครับ ไอ้หลบกระสุนฟึบหลบแป๊บ ถ้าเป็นเนินเนี่ยตัวเราแบบถ้าเกิดตัวเราแบบนอนขึ้นไปบนเนินอ่ะมันตัวจะหายไปเลยนะ เอาดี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 จะลองเหรอจะลองของเหรอตายผมบอกแล้วอย่าลองของเอาวินเอสไอ้น้องตายมาหลายรายแล้ว เฮ้ยโคตรเกรียนเลยอะท่าเต้นนี้เฮ้ยมีอีกตัวฮะ มีอีกตัวฮะมีอีกตัวฮะนอนแป๊บนอนแป๊บขอนอนก่อน เรียบร้อยไม่รอดนะจ๊ะเรียบร้อยนิดเดียวก็ยิงหัวได้จ้าก็บอกต้นกล้าก็โหดทุกปืนเนี่ยเขาไม่อยากเล่นปืนอื่นนะมันหาว่าโกง นั่นแหละ เฮ้ยด้านขวาครับมีคนครับ โอ้โหขยับพอดีครับ ขยับพอดีครับขยับพอดีครับขยับพอดีครับตายไหมเนี่ยเจ็บแล้วนะเจ็บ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 อยู่เจ็บอยู่เดี๋ยวเราเต้นรอตรงนี้แหละเฮ้ยพี่ขอดำดินก่อนไอ้น้องเฮ้ยตายแล้ว วืบอยากขึ้นมาตายไปซะ เฮ้ย ตาย เฮ้ยยังไปเก็บของอีกเนาะมึงก็ยังมีอารมณ์เก็บของอีกเนาะเดี๋ยวก็ตายนั่นไงผมบอกแล้วยังจะเก็บของอีกรู้ว่ามีคนยิง เฮ้ย มีคนฮะ อ้าวเจ็บเจ็บหนักเลยดอกนี้เลยเจ็บหนักอ้าวตายตายด้วยพิษงู นั่งอยู่ในบ้านนะนั่งอยู่ในบ้านเนาะนั่งทำอะไรอยู่ฮะตายนะตายนะนั่นพี่บอกเลยว่าตายนะไปนั่งทำไมอยู่ในบ้านล่ะลูกเอ้ยออกมาสู้กับพี่เขาสิทีหลังอ่ะอย่าแอบอยู่ ผมว่าเจอท่าเต้นนี้ก็ต้องมีงงกันบ้างอ่ะทำไมมันนอนเหมือนตายบางคนถ้าเขาไม่รู้มีท่าเต้นนี้อารมณ์ประมาณนั้นเขามันตายแล้วเหรอวะอยู่ๆมันเหมือนคนนอนตายไปเลยอะครับผมทุกคน ลองเต้นดิฟึบฟับฟึบฟับเบื่อ ตายแป๊บ นี่ถ้าเกิดเป็นเนินอย่างนี้ใช่ปะตัวเราจะฝังมาอยู่ในดินด้วยเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนะสมมติเนินนี้นะปุ๊บปั๊บเต้นเพื่อนอนตายแป๊บเบื่อนี่เหลือไว้แค่ขาเดินมาไม่เจอเนี่ยเอาไว้แอบคนแบลขึ้นมาได้นะ น่าเป็นคนนะ อุ๊ยอุ๊ย AW ว่ะ AW ว่ะอุ๊ยสไนว่ะสไนว่ะ อุ๊ยสไนอุ๊ยสไนว่ะ หลบไปโดนไปมึงโดนบ้างแหละมึงต้องโดนบ้างดิวะโดนบ้างดิวะ ตั้งเยอะแยะกูปาไปนะ อุ๊ยอุ๊ย196จุกนั่นน่ะจุกจุกเลยนั่นน่ะ จุกจุกเลยนั่นน่ะ อุ๊ยจุกจุกนั่นน่ะลูกจุกจุกนั่นน่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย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  จุกจุกไปนั่นน่ะอุ๊ยอุ๊ยจุปต้าไอ้น้องอย่าหาเรื่องกับพี่ก้าเขาขอร้องตายมาหลายรายแล้ว เดี๋ยวเจอท่าเต้นผมสลบแป๊บเอื้อ ตายเฮ้ยต้องเข้าวงนี่หว่าตายเพื่อนไปหน่อย วิ่งครับเหลือแค่3คนครับจังหวะนี้ครับ ปุ๊บโบ๊ะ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  แกล้งตายแป๊บเพื่อตายแล้ว ตายอีกรอบหนึ่ง อ้าวตายคู่ปะน่ะ อ้าวก็ตายหมดคือเมื่อกี้ผมยิงเข้าหัวเขา2นัดแต่เราเหมือนเราตายก่อนยังไงก็ไม่รู้ฮะอดได้แชมป์เลยว่ะวัซัน <laughs> มัวแต่เต้นอยู่ เอ้ยแต่สวยจริงท่าสวยจัดเลย 11 kill 3,159 damage ครับเอาละครับผมก็จบลงไปแล้วสำหรับการรีวิวในรอบนี้นะผมก็ตามผมนะชุดค่อนข้างจะเท่นะผมแล้วก็ในส่วนของพวกเท่ต่างๆโอเคหมดและที่มันสวยที่สุดเลยผมก็คือท่าเต้นครับนี่ท่าเต้นสวยจัดเดี๋ยวผมจะลองเอาหน้ากากมาใส่ชุดพวกกล้ามทองให้ดูนะครับ อันนี้คือหน้ากากผมที่พี่ก้าวใส่มาโอ้โหแม่งหน้ากากโคตรน่ากลัวเลยผมบอกเลยโคตรน่ากลัวจัดเลยอ่ะดูฟันดีครับผมทุกคนครับค่อนข้างจะเท่เลยนะครับผมนะก็สำหรับใครที่ว่าอยากได้ผมก็สามารถเข้ามาเลื่อนขั้นกันได้เลยนะครับผมโอเควันนี้พี่ก้าวต้องขอตัวกราบลาทุกคนไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ